เมนูแม่ครัวทำขนมหวาน ชื่อว่า มะพร้าวลอยแก้ว
มะพร้าวแก้ว
เอามะพร้าวแก้ว แต่ว่ามันไม่ได้ลอยอยู่ในแก้ว มันคือลอยอยู่ในกระทะครับ อันนี้เราส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
เกลือ
น้ำปลาไม่มีนะ
น้ำตาลเกลือ
น้ำตาลเกลือน้ำ
น้ำ
น้ำ
แล้วก็มะพร้าว
มะพร้าวที่สำคัญคือมะพร้าวนะ แล้วมันเป็นสีแดงครับ
ใส่
โอ้เฮลซ์บลูบอยโปรโมทโปรโมทเฮลซ์บลูบอยนี่ได้ค่าโปรโมทเท่าไหร่ครับ
present ต้องเข้าแล้ว
อืม
งานโฆษณาต้องเข้าแล้วนะ
ต้องเข้าแล้วไม่เข้านี่เดี๋ยวเลิกโปรโมทแล้วจะได้กินตอนไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวก็กินแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็แห้ง แห้งก็กินได้เลย
ต้องตากแดดไหม
ตากตอนวันจากวันนี้ฝนตก แดดจะไม่มี
โอเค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 จบการนำเสนอครับ เดี๋ยวรอชิมมะพร้าวลอยแก้ว เอ้ยมะพร้าวอะไรนะมะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้ว
ครับครับ